คือมีการกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปใกล้แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะคะจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดคนเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในภูเขาไฟแห่งนี้และปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อภูเขาไฟได้เกิดระเบิดขึ้นมาแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้ารายได้รับบาดเจ็บไปสิบสองคนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เรานำข่าวนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพราะอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพของความมีน้ำใจของบรรดาคนที่อยู่บริเวณนั้นที่ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะจากเหตุภูเขาไฟมายอนปะทุภาพเป็นอย่างไรนั้นพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ภูเขาไฟมายอนระเบิดในจังหวัดอาเวของฟิลิปปินส์เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการยู เอฟ ทีทีวีนะครับวันนี้เราจะมา ดูเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ
สำหรับภูเขาไฟมายอนนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอาเบค่ะ
นี่ ใครอยากให้สอนทำก็ทำได้นะครับ
ปกติแล้วทางการฟิลิปปินส์ได้กำหนดให้พื้นที่หก
คอมเมนต์มานะครับ นี่โอ
กิโล้เมตรรอบภูเขาไฟแห่งนี้เป็นเขตอันตราย
ยประตูเมืองแบบ ง่ายครับ
แล้วก็ไม่แนะนำให้นักท่องเที่ยวปีนภูเขาไฟลูกนี้ซึ่งมีความสูง
ตึบตึบตึบ และนี่คือวงจรครับ
สองพันสี่ร้อยหกสิบเมตรแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนเขารู้สึกนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น
บางคนดูแล้วทำได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โหทำง่ายมากครับ
ที่จะได้ปีนภูเขาไฟก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเสียชีวิตไปเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะและภาพที่คุณผู้ชมที่เห็นนี้เป็นภาพของวินาทีที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุนะคะ
บางคนดูแล้วทำได้เลยนะครับ เนี่ย เจ๋ง วงจรง่าย บางคนดูแล้วทำได้นะครับ คลิปนี้มีแถมครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็
เราจะมาสอนทำเจ้านี่อีกอย่างหนึ่งครับ
ร้องไห้ นะคะหนึ่งเลยก็คือเจ้าหน้าที่เองก็ดีใจด้วยที่สามารถช่วยมาได้ส่วนคนที่
กดปุ๊บ ประตูลับแบบนี้ครับ แล้วกดอีก
รอดตายนั้นก็รู้สึกใจชื้นด้วยเพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์อันเลวร้ายมาโดยที่ไม่คาดฝันนะคะถ้าไปดูตัวเลขของ
ประตูลับแบบนี้เออประตูนี่ แบบนี้ครับ แบบนี้ ซึ่งนี่คือวงจร
ผู้ที่เสียชีวิตแล้วมีห้าคนนะคะบาดเจ็บสิบสองคนค่ะสำหรับผู้เสียชีวิตสี่คนเป็นนักปีนเขาชาวเยอรมัน
ของที่ต้องเตรียมมี piston redstone redstone torch
อีกหนึ่งคนเป็นไกด์ชาวฟิลิปปินส์นะคะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทางด้านของผู้นำฟิลิปปินส์เนี่ยต้องออกมา
เอ่อ บล็อกหญ้า บล็อกหญ้า บล็อกคุณย่า
สอบถามทางรัฐบาลท้องถิ่นเลยนะคะว่าเพราะเห็ตุใดจึงอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
แล้วก เอ่อ เอ่อเอ่อ button
ใกล้บริเวณของภูเขาไฟได้มากถึงขนาดนี้แล้วก็สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่
ใช่ button button นะครับ อ่า เรามาทำกันเลยปุ๊บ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 ไม่ใช่
หลังจากนี้ รัฐบาลฟิลิปปินส์นั้นจะต้องมีมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรื่องราวของภูเขาไฟจะระเบิดจะปะทุ
หนึ่งสอง แบบนี้นะครับ
มาเมื่อไหร่นั้นบางทีก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ด้วยนะคะ
สี่ button อีกหนึ่ง เนียนมาก วางสาย redstone
จากฟิลิปปินส์ค่ะปิดท้ายกันในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูแนวคิดไอเดียเจ๋งๆที่รัสเซียกันนะคะสำหรับการนำรถแบ็คโฮมาขนคนนะคะเป็นการอพยพขนถ่ายประชาชนที่ต้องการข้ามแม่น้ำ
นี่ นี่ แบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ตึ๊ด ตึ๊ด ปุ๊บ นี่ครับ
ในช่วงที่เกิดภาวะน้ำท่วม
แล้วก็เออคลิปนี้ไม่สอนปกปิดนะครับ
เป็นไอเดียที่เจ๋งจริงๆนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะขนคนได้เป็นจำนวนมากไปติดตามดูภาพกันเลยค่ะ
แบบนี้นะครับไปปกปิดกันเอาเองนะครับ อันนี้คือของแถมไม่งั้นคลิปจะดูสั้นไปและน่าเบื่อ ส่วนเจ้าไอ้ประตูนั่นใครอยากให้สอนทำก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ แปว ลืมไปครับ ดูก่อนนะพี่
และนี่ก็เป็นคลิปชีวิ
อ๋อ เอาค้าง
แบ็คโฮนะคะที่ข้ามแม่น้ำสตาร์รัสเซีย
โอเคครับ ใช่ไหมอ๋อลืมไป
ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งจริงๆ
ลืม
เอาของที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
โอเค เอนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวิธีที่เขานำมาใช้ขนคนเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำที่มันไหลเชี่ยวกรากอย่างมากเลยนะคะ
แปลว่าท่านทำผิด เน่เน่เน่
หลังจากที่มีน้ำท่วมอย่างหนัก
ให้ตายแต่ฉันทำผิดได้ไงเนี่ย
ซึ่งผู้ให้บริการเขาก็ได้นำรถแบ็คโฮสองตัวมาขนคน
ให้คุณ วางเพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ
ไปส่ง ที่แม่น้ำฝั่งที่ต้องการที่จะข้ามไปนะคะ
เติบเติบเติบ
อย่างเช่นอาจจะไปทำงานหรือว่าไปธุระ
ปึ๊บ แบบง่ายครับแบบไว โอเคครับปึ๊บ
ซึ่งงานนี้เนี่ย
โอเคครับ
บอกตรงๆเลยว่าไม่จำเป็นต้องสร้างสะพานให้มันยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องเปลืองสตุ้งสตางค์เลยนะคะ
นี่ครับได้แล้วครับแล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าวิธีข้ามแม่น้ำแบบนี้เผยแพร่ออกไป
ปึ๊บ โอเคแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับ
นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าอืมบางทีถ้าเกิดของที่เรามีอยู่อยู่แล้วเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าแล้ว ก็
และอย่างรถแบ็คโฮก็สามารถที่จะนำไปขนปกติก็จะตักดินขุดดินใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่นี่คือสามารถที่จะขนคนได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็แข็งแรงด้วย
แล้วก็ทำบ้านกันไปเลยนะครับ แล้วก็วาง button ไว้ตรงเนี้ย แล้วก็วางสาย
นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ข้ามแม่น้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ
redstone ลงไป ปึ๊บ โอเค
ประเทศไหนที่น้ำท่วมก็น่าจะนำมาประยุกต์ใช้กันได้ก็เป็นไอเดียที่เจ๋งที่เก๋จริงๆ
แค่เนี้ย ดูไม่สวยวับ ปึ๊บโอเคนะครับ
ช่วยเหลือคนได้จำนวนมาก
ก็แค่เนี้ยเนี่ยแหละ
ในระยะเวลาอันสั้นๆด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทำแค่เนี้ย แล้วก็ทำบ้านตรงเนี้ยครับ ตอนจะออกตอนเข้า นะครับ แล้วตอนออกก็ อ่า ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
และนี่เป็นทั้งหมดนะคะ